สวัสดีครับพบกับเสี่ยบอมสายปั่นบอลวันนี้จะมารายงานผลฟุตบอลคืนวันอังคารที่ 29 มีนาคม 2565 นะครับ เริ่มต้นที่รายการแรกนะครับ ฟุตบอลโลกโซนยุโรปโปรตุเกสเอาชนะมาซิโดเนียไปได้2-0 โปแลนด์นะฮะก็เอาชนะสวีเดนไปได้2-0 ต่อไปเป็นผลบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะฮะ คาซัคสถานนะฮะแพ้ให้กับมอลโดวาไป0-1 ไซปรัสเอาชนะเอสโตเนียไปได้2-0 ต่อไปเป็นผลบอลโลกโซนอเมริกาใต้นะฮะ โบลิเวียก็แพ้ให้กับบราซิลไป0-4 เอกวาดอร์นะฮะเสมอกับอาร์เจนตินาไป1-1 ชิลีนะฮะแพ้ให้กับอุรุกวัยไป0-2 เปรูนะเอาชนะปารากวัยไปได้2-0 เวเนซุเอลานะฮะก็แพ้ให้กับโคลัมเบียไป0-1 ต่อไปเป็นผลบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะฮะ ญี่ปุ่นนะครับ เสมอกับเวียดนามไป1-1 อิหร่านนะเอาชนะเลบานอนไปได้2-0 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้1-0 ซีเรียเสมอกับอิรักไป1-1 โอมานเอาชนะจีนไปได้2-0 ซาอุดิอาระเบียฮะเอาชนะออสเตรียไปได้1-0 ต่อไปเป็นผลบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับผมโอ้ยมีเยอะเลยฮะกระชับมิตรทีมชาติอาเซอร์ไบจานฮะแพ้ให้กับลัตเวียไป0-1 สิงคโปร์นะฮะเอาชนะฟิลิปปินส์ไป2-0 โครเอเชียเอาชนะบัลแกเรียไปได้2-1 หมู่เกาะแฟโรนะฮะเอาชนะลิกเตนสไตน์ไป1-0 เดนมาร์กนะฮะเอาชนะเซอร์เบียไป3-0 สวิตเซอร์แลนด์นะฮะเสมอกับโคโซโวไป1-1 ฟินแลนด์แพ้ให้กับสโลวาเกียไป0-0 เอลเมเนียเสมอกับจอร์เจียไป0-0 มอนตานะฮะเอาชนะคูเวตไปได้2-0 นอร์เวย์เอาชนะอาร์เมเนียไป9-0 กาตาร์เสมอกับสโลวีเนียไป0-0 อิสราเอลนะเสมอกับโรมาเนียไป2-2 เบลเยียมนะฮะเอาชนะบูกิ นาฟาโซไป3-0 อังกฤษนะเอาชนะไอวอรี่โคสต์ไป3-0 ตุรกีนะฮะ แพ้ให้กับอิตาลีไป2-3 สเปนนะเอาชนะไอร์แลนด์ไป5-0 เนเธอร์แลนด์นะฮะเสมอกับเยอรมนีไป1-1 เวลส์นะฮะเสมอกับสหรัฐเช็กไป1-1 ไอร์แลนด์เหนือนะฮะแพ้ให้กับฮังการีไป0-1 ไอร์แลนด์เอาชนะลิทัวเนียไป1-0 บอสเนียนะฮะเอาชนะลักเซมเบิร์กไป1-0 ฝรั่งเศสนะเอาชนะแอฟริกาใต้ไป5-0 นี่คือ ผลบอลคืนประจำวันที่ 29 มีนาคม 2565 ฝากกดติดตามเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับ จะมารายงานผลบอลคู่ที่เด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวัน ขอบคุณมากครับผม